สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่วัดราษฎร์ประคองธรรม เดิมมีชื่อเรียกว่าวัดค้างคาวค่ะ และได้เปลี่ยนชื่อใหม่ในปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บารมีของวัดก็คือพระนอนขนาดใหญ่ความยาว สามสิบสอง เมตร ด้านหน้ามีท้าวเวสสุวรรณให้เรากราบสักการะบูชา เดินเข้ามาก็จะเจอเจ้าแม่กวนอิมพันมือ และเทพเจ้าจีนประดิษฐานอยู่ มีเจ้าพ่อกวนอู แล้วก็เทพเจ้าเฮ่งเจียตามภาพค่ะ ที่เสียงดังเพราะทางวัดกำลังทำการต่อเติมค่ะ พระสังกัจจายน์องค์ใหญ่ อันนี้เจ้าแม่กวนอิมอีกองค์หนึ่งค่ะ เทพเจ้าไท้ส่วยเอี้ย
องค์ไท้ส่วยเอี้ย
และเทพเจ้าไฉสิงเอี๊ยะ
เทพเจ้าไฉสิงเอี๊ยะ
ถัดมาเป็นเจ้าแม่กระซิบกับเทพทันใจค่ะ
มีพระนอนองค์ เทพทันใจ
พ่อปู่นาคาพญานาคค่ะ ทุกคนอธิษฐานขอพรกันได้ค่ะ อันนี้พระแม่ธรณีค่ะทุกคน อธิษฐานขอพรต่อท่านได้ พระสังกัจจายน์ พระศรีวลี พระอุปคุตเถระ พระมหาอุปคุตผู้เลิศโชคลาภกินไม่ไหวใช้ไม่หมด อันนี้วัดราษฎร์ประคองธรรมนะทุกคน มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้กราบสักการะเยอะมาก พระนอนขนาดใหญ่ยาว สามสิบสอง เมตร ซึ่งเป็นพระนอนที่สวยที่สุดและใหญ่ที่สุดในจังหวัดนนทบุรี ปัจจุบันมีนักท่องเที่ยวมาทำบุญและกราบไหว้ พระนอนและหลวงพ่อโตสัมปกง และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวัดอีกมากมาย พระพักตร์พระนอนงดงามมากค่ะ ทำบุญถวายดวงตาพญานาคค่ะ
นี่ทำบุญที่
ทำบุญโลงศพอยู่ตรงนี้นะทุกคน
เรานะข้างล่างนะ ที่ทำบุญลงศพนั่นแหละทุกคน ตอนแรกเรานึกว่าคนจริงๆยืนอยู่ สรุปเป็นรูปหล่อนะทุกคน แต่รูปหล่อของใครอ่ะ เราไม่ไม่รู้เดี๋ยวไปดูใกล้ๆหน่อย
บริเวณข้างในวัดกว้างขวางมากค่ะ รูปหล่อสมเด็จพุฒาจารย์โตพรหมรังสี
รูปรูปหล่อสมเด็จพุทธจารย์โตนะคะทุกคน
พระบรมฉายาลักษณ์กษัตริย์ไทย
นี่หลวงพ่อโสธรหลวงพ่อรับโชคหลวงพ่อสมปรารถนานะทุกคน
หลวงพ่อรับโชค หลวงพ่อทันใจค่ะ หลวงพ่อสมปรารถนาค่ะ องค์พ่อพระพิฆเนศค่ะ มาหลายรอบแล้ววัดนี้แต่เพิ่งเคยเห็นองค์นี้ พ่อปู่มหาฤาษี
คน อันนี้พ่อองค์พ่อองค์พ่อพิฆเนศ
เดิมประดิษฐานอยู่ข้างในค่ะ แต่ตอนนี้กำลังปรับปรุงเลยต้องย้ายท่านมา
มหาฤาษี
ประดิษฐานตรงนี้ก่อน พระพิฆเนศปางต่างๆสวยงามมาก บริเวณศาลากว้างมากๆค่ะ ที่เราเห็นคือสมเด็จพระนเรศวรมหาราช และก็สมเด็จพระเจ้าตากสิน แล้วก็พระบรมฉายาลักษณ์ของรัชกาลที่เก้าค่ะ ตอนนี้เราเดินออกมาบริเวณหน้าโบสถ์ ซึ่งรอบๆโบสถ์ก็จะมีการสร้างพญานาค อยู่โดยรอบเลย เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูเรื่อยๆค่ะ เพราะพญานาคมีเยอะมาก
อันนี้ร่วมเป็นเจ้าภาพมอบจักรยานให้กับนักเรียนคันละพันห้านะทุกคน วัดราษฎร์ประคองธรรมค่ะ
พระนอนองค์จำลองจากวัดต่างๆ ที่นี่ก็มีนะคะ
อันนี้พระพุทธไสยาสน์ตามวัดต่างๆนะจำมาจำลองอยู่ที่วัดราษฎร์ประคองธรรมทั้งนั้นเลยเพื่อนๆ มาที่นี่ไหว้ได้ทุกเหมือนไปวัดอื่นเหมือนกัน นี่วัดราษฎร์ประคองธรรมนะทุกคน สิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะมาก อันนี้บริเวณรอบโบสถ์นะที่เขาสร้างพญานาคเนี่ย ดวงตาเรารู้แล้วเราทำบุญถวายดวงตาพญานาคดีแล้วล่ะ นี่ไงจะได้ตาสว่างด้วย แล้วก็นี่ ตาท่านมาใส่ตรงพญานาคนะ นี่ยังมีอีกทุกคน นี่รอบโบสถ์ อันนี้ตรงนี้นี่อยู่บริเวณรอบโบสถ์ของ หลวงพ่อโตสัมปกงที่เห็นเนี่ยที่เราพูดถึงอ่ะ นี่กำลังทำอยู่ค่ะ โอ้โหพ่อปู่พญานาค น่าจะเป็นพ่อปู่ศรีสุโธอ่ะ ดูละ โอ้โหพระสิทธิ์นี่แบบโอ้โห คนมาทำบุญแล้วก็ชม ขอพรแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์สวยมาก นี่หลวงพ่อโตสัมปกงนะเพื่อนๆ อยู่ในวิหาร ในวัดราษฎร์ประคองธรรมอ่ะ ใครมาก็แวะมากราบสักการะขอพรได้เลยค่ะ อันนี้สวยมากค่ะ อันนี้บริเวณโดยรอบนะ ทำบุญ ถวายหลวงพ่อ อันนี้เป็นบริเวณด้านหลังพระนอนนะคะทุกคน ทุกคนเห็นเสาที่เห็นนี่ไหม เดี๋ยวเราว่าน่าจะมีองค์พ่อพญานาคมาเลื้อยขึ้นไปแบบที่เขาทำอยู่ด้านนู้น ด้านนู้นที่เราถ่ายให้ดูตะกี้เยอะมาก น่าจะทำเหมือนกันหมด ถ้าทำเสร็จก็อลังการงานสร้างสวยมากค่ะ นี่ด้านหลัง ด้านหลังพระนอนนะ พ่อปู่ชีวกโกมารทัตค่ะทุกคน อธิษฐานขอพรได้เลยค่ะ อันนี้ฝ่าเท้าพระนอน อธิษฐานขอพรให้เดินทางปลอดภัยให้แคล้วคลาดให้มีโชคลาภนะทุกคน วัดราษฎร์ประคองธรรม มีริมน้ำด้วยเพื่อนๆ เวลาจุดขึ้นเรืออยู่ตรงนู้นนะ ไหว้พระ อันนี้จุดให้อาหารวัวนะเพื่อนๆ ไถ่ชีวิตโคกระบือก็มี นี่เรายืนอยู่ระหว่าง อีกด้านหนึ่งของวัดนะ เห็นวิวไหม อันนู้นเมนทางนู้นเลยค่ะ ใหญ่มากนะวัดนี้ อันนี้จุดลงเรือ ที่อบจจัดนะทุกคน อบจนนท์ เราลงมาแล้วล่ะ นี้มาถ่ายเก็บรายละเอียด โอ้โห เพิ่งรู้ว่ามีปลาด้วย อันนี้ก็วัดราชประคองธรรมเป็นจุดลงเรือนะ คลองอ้อม ถ้าทุกคนสนใจมาได้เลยค่ะ เสาร์อาทิตย์จนถึงว่า เสาร์อาทิตย์เดือนธันวาคมนี้ค่ะ